ไก่ต้มน้ำปลาเราอันนี้ครึ่งชั่วโมงผ่านไป เดี๋ยวเรากลับกลับตัวหน่อย เพราะว่า ตรงนี้ น้ำมันไม่ท่วมเดี๋ยวเอาเอาด้านด้านหัวลงมั่ง เติมน้ำไป สองลิตร อืม สองลิตรน้ำสองลิตรก็คือเท่ากับขวดหนึ่ง ของน้ำดื่มเรา ใส่ข่าลงไป รากผักชีลงไป อืมเนี่ยอร่อยตรงเนี้ยคนอ <laughs> จบเลยอ่ะใส่ไก่เลยจะได้จะได้ไปกินเราจะได้ไปกินเบียร์ต่อ ใส่ไก่ลงไปต้ม อึ๊บ อ่าบักไว้ปิดฝา จบไก่ต้มน้ำปลาก็ต้องมีน้ำปลาสามช้อน โอเค อ่าขออนุญาตถ่ายนะฮะ
นี่นะครับอันนี้พริกเฉย
ว้าว อ๋อจริงเหรอ
อ่ะกินแบบหนังจีน
อื
พี่โอเอาเอาแกงส้มออกไปนะ
ม
เอาไว้นี่ก็ได้
โอเค แล้วจิ้มน้ำจิ้มนิดนึง จิกเลย อุ้ยจิ้มเลยจิ้มเลยครับ
ว้า
อือ อือขอ